สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีคุณผู้ชมที่รักท่านเลยนะฮะ อยู่ผม Professional Gamer และในวันนี้ผมก็จะพาทุกคนนั้นไปรู้ระบบเกี่ยวกับการใส่ Card และการถอด Card กันนะผมว่ามันมีวิธีการทำกันได้อย่างไรนะผม วิธีการใส่ Card มันก็ง่ายมากนะผมก็แค่กดคลิกแล้วก็กดใส่ Card เข้าไป โดยการใส่ Card นั้นมันก็อยู่ที่ว่า Card ใบนั้นมันเป็น Card ใส่ส่วนไหน สมมุติว่า Card ใบนี้มันเพิ่มเป็น Card โพลิ่งมันเพิ่มการตีธรรมดาเนี่ยบวก หกสิบ ก็ใส่ส่วนของหมวก เราก็สามารถที่จะคลิกไปได้เลย แล้วก็ใส่เข้าไปได้เลย แต่ว่าในตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ใส่นะอ่ะสมมติว่าเราใส่ Card ไปแล้ว เราสามารถที่จะถอดได้โดยวิธีไหน โดยการถอดนั้นเราก็จะต้องมีเพชรที่เรียกว่าเป็นเพชรสีชมพูเนี่ยประมาณ ห้าร้อย เพชรนะผมเพื่อที่จะทำการถอด Card ที่เราไม่ต้องการใส่ออกมาเพื่อที่จะเอา Card ไปรีไซเคิลไปใส่ Card เออไปใส่ของชิ้นอื่นนะผม วิธีการถอดก็ง่ายมากๆเลยนะผมแค่เรามาที่ เอ็น พี ซี ตัวตรงนี้ผมที่อยู่ใจกลางเมืองของพอนเทล่านะผมนะฮะแล้วก็กดคลิกเข้าไปเลือกที่คำว่าถอด Card ผม จากนั้นแล้วเราก็คลิกมาที่ของที่เราจำเป็นต้องเอา Card ใบนั้นออก อย่างเช่นตัวนี้ผมก็จำเป็นต้องเอา Card หมูป่าออก แล้วผมก็กดเอา Card ออกไปเลยนะครับผมนี่ฮะ จากนั้นแล้วผมก็เอา Card ออกมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วมาดูกันนี่ฮะ Card ก็มาอยู่ที่ช่องเก็บของของเราแล้วนะผม โอเคครับสวัสดีผม Professional Gamer คงต้องขอตัวลาก่อนไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้ากับผม Professional บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะผม แล้วเจอกัน